สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน 2565 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยหลังเกมนะครับ โอ้โห ลุ้นกันจนหยดสุดท้ายเลยนะครับ มัน ตลอดเกมนะ จนถึงจังหวะของเครกดอสันที่โดนใบแดงนะครับ นาที 86 เนี่ย คือ มันเป็นจังหวะที่แบบเชลซีทำเกมรุกอะไรประมาณเนี้ยเกมรุกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะหาช่องเจอทำนู่นทำนี่ เวสต์แฮมก็เล่นตามแท็กติกตัวเองนะครับผมก็คือตั้งรับ เมื่อตัวเองได้เข้าครองบอลก็พยายามดึงช้า แล้วก็เมื่อตัดเชลซีได้ก็พยายามเปิดสวนกลับนะเล่นบอลสวนกลับเลยนะครับวันนี้คือ เป็นศาสตร์ฟุตบอลแบบ เบื้องต้นเลยอะแบบ มันจะมีทีมที่เป็นเกมรุกกับทีมที่เป็นเกมรับแบบชัดเจนมากนะครับวันเนี้ย นะครับก็คือเชลซีก็พยายามบุกบุกบุกอยู่เรื่อยๆนะครับหาจังหวะหาช่องหาอะไรต่ออะไรอะไรประมาณนี้นะครับก็แบบ หาวิธีอ่ะแต่ว่าแบบ เวสต์แฮมเขา คือเหมือนกับพวกแบบ ตามตื้อไม่เลิกอ่ะบางทีก็ จะเชลซีบุกมากูก็กองกันอยู่ในกรอบเขตโทษอะไรประมาณนี้เพราะเชลซีผมพูดเสมอนะ ทูเคิลเนี่ย เขาทำทีมแบบเวลาทำเกมรุกเนี่ยเชลซีจะ tempo จะประมาณสัก3นะครับเต็มที่4เลยคือแบบ เร็วที่สุดเพราะว่า tempo มันจะมีแบบ4-5ใช่ไหมแบบสูงสุดอะ คือเชลซีจะอยู่ประมาณ ตอนแรกนะพอ รับมือกับเวสต์แฮมพอเวสต์แฮมเปิดมาแล้วเก็บบอลได้ในแดนตัวเอง เร่งไปเกียร์3เสร็จปุ๊บกลับมาเกียร์2เพราะว่า เหมือนแบบตั้งโซนอะตั้งรูปแบบว่าจะบุกแบบไหน พอ tempo สลับ2ค่อย3 3ค่อยแบบก็ปกติทั่วไปใช่ไหมครับ มันจะมีบางจังหวะที่ เกียร์4ก็คือแบบเวลาลุกเข้าพื้นที่สุดท้ายจะเร่งบอล จะเข้าสู่ ในแดนสุดท้ายนะครับ แต่วันเนี้ย ด้วยความเพิ่ง เล่นมา ช่วงกลางสัปดาห์กับอาร์เซนอลใช่ไหมครับ พักมาประมาณสัก 2-3 วันอะไรมานี้แล้วก็ ลดความเร็วลงนะครับลด tempo ก็ ทุกทีจะ3กับ4 3 4วันนี้เหลือ2แล้วค่อยไป3นะครับ3แล้วก็ต่อบอลเรื่อยๆอยู่ในแดนตัวเอง มีช่วงจังหวะหนึ่งในครึ่งหลังที่ ผมว่าใครหลายๆคนน่าจะขำนะ คือแบบ ความที่เชลซีอ่ะเล่นเป็นฟุตบอลระบบ ความสามารถแบบคล้ายๆแบบจะใช้แบบไอเดียตัวเองอ่ะเหมือน มันจะมีฟุตบอล2รูปแบบใช่ไหมก็คือเล่นบอลระบบกับเล่นบอลตามใจฉันน่ะ เล่นบอลแบบคือ open แบบไอเดียอะไรแบบคิดเองอ่ะนะครับผมคิดทำเกมแบบไหนเองอะไรเองคือแบบ เมื่ออยู่ในแดนตัวเองคุณเล่นต้องเล่นเป็นระบบนะแต่พอเข้าสู่พื้นที่คู่แข่ง มันจะมีฟุตบอลอีกแบบนึงก็คือพอเข้าแดนคู่แข่งปุ๊บคือคุณสามารถที่จะ สร้างไอเดียในการเข้าทำเองอ่ะไม่ต้องทำตามที่แผนที่โค้ชบอกอ่ะ แต่ว่า เชลซีอ่ะไม่ว่าจะรับหรือจะรุกในพื้นที่ตรงไหนนะ half space หรือพื้นที่สุดท้ายหรือในกรอบเขตโทษอะไรก็แล้วแต่คือเป็นระบบหมดเลย ไม่มีแบบ คิดจะลากไปยิงเองก็อาจจะมีบางจังหวะบ้างแบบกองเต้เขาไปยิงเองใช่ไหมครับที่ เบาแล้วก็เข้ามือฟาเบียนสกี้ จังหวะหนึ่งที่ซีเอยิงเองก็หลุดกรอบออกไปแล้วเฉพาะในช่วงครึ่งหลังนะเชลซีส่วนใหญ่จะเป็นครึ่งหลังนะที่แบบได้ลุ้นนะครึ่งแรกไม่ค่อยจะ ได้ลุ้นเท่าไหร่ก็มีจังหวะ ไม่รู้ว่าฟาเบียนสกี้จะเซฟกี่ครั้งอ่ะคือแบบ ได้ปุ๊บเชลซีก็ทำออกเองบางทีก็ติดบล็อกเค้กดอสันวันนี้เค้กดอสันนะถ้า เวสต์แฮมยันเสมอได้นะ เขาคง Man of the Match ของเวสต์แฮมไปที่แบบไม่โดนสมมติไม่โดนใบแดงเลยนะแล้วก็ ยันเชลซีไว้ 0-0 ได้ Man of the Match ควรจะเป็นเคกพอสันไปก็คือได้ Man of the Match ในฐานะที่ยืนถูกที่ถูกเวลาประมาณนี้ ยืนตำแหน่งอ่ะยืนตำแหน่ง ตรงแบบ คือเหมือนกับว่า timing เวลานั้นอ่ะ เวลาเชลซีลุกกำลังจะยิงตัวเขาจะไปอยู่ตรงนั้นแหละเหมือนกรวยที่วางไว้เวลาในสนามซ้อมเวลาซ้อมฟุตบอลอ่ะ เขาให้หลีกหลบหลีกกรวยใช่ไหมครับแต่ว่านี่เชลซีวิ่งไปหาเลย คือ ไม่มีหลบไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เลย ครึ่งแรกมันก็จบ 0-0 แบบจืดชืดอ่ะ เวสต์แฮมมีจังหวะที่อันตรายบ้างแต่ว่า อังเดยามาเลนโกเขา กับซาอิดเบลามาครึ่งแรกเนี่ยจะดูหวือหวาที่ ตัดบอลจากเชลซีทั้งชาโลบาทั้งอัสปิเกตาได้แต่ว่าก็คือเขาหลุดขึ้นไปแล้วเพื่อนมันมาเติมไม่ทันก็เลยทำอะไรได้ไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอัน แต่กับเชลซีเนี่ย จังหวะจ่าแจ้ง มันมักจะไม่ค่อยมีนะเท่าที่เห็นเลยในเฉพาะในครึ่งแรกโยนไปกันเลยไป ยิงติดบล็อกทำเองกินเองก็ พลาดกันเองแบบนอกกรอบอะไรเงี้ย บางทีจ่ายบอลพลาดบางทีจ่ายบอลติดยิงติดบล็อก ยิงแล้วก็เบาแล้วเข้ามือฟาเบียนสกี้อย่างเงี้ย <laughs> โอเคครึ่งแรกมัน 0-0 นะครับ ดูเหมือน คือเดวิดมอยวางแผนมาวางแทคติกมาเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการเขาอยากจะไปเน้นที่บอลยูโรปาลีกผมรู้ความตั้งใจของเดวิดมอยเลยนะว่า เขาเนี่ยอยากจะให้ได้ไปแชมเปี้ยนลีกด้วยเส้นทางแบบยูโรปาลีกเป็นแชมป์อ่ะไปเป็นแชมป์แล้วก็เพื่อจะรั้งเดแคนไลท์ไว้ รั้งนักเตะคนเนี้ยเอาไว้กับทีมเพราะว่าเดแคนไลท์พูดเสมอครับว่าถ้าเขาย้าย หรือว่าอยากจะเล่น step ถัดไปในอาชีพเนี่ยเขาต้องย้ายไปเล่นกับทีมที่ เล่น UCL นะครับเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอะนะครับเวสต์แฮมเนี่ย ผมรู้เจตนาชัดเลยว่า ถ้าเขาอยากรั้งเดแคนไลท์ฤดูกาลหน้านะครับ เนี่ยปีเนี่ยโอกาสดีแล้วที่เข้าไปสู่รอบรองของยูโรป้าแล้ว อีกก้าวเดียวเข้ารอบชิงก็ไปวัดกันประมาณเนี้ยนะครับ ก็เลย วันเนี้ยจัดทีมมาเนี่ยพักตัวหลักไว้เยอะนะครับสำหรับเวสต์แฮมอ่ะวันเนี้ยนะครับเท่าที่เห็นเนี่ย เพราะว่าแดนน่าไม่ส่งโบเว่น ไม่ส่งอันโตนิโอกองกลางเนี่ยไม่ส่ง เดแคนไลท์ลงมานะครับ คือปรับมาเล่นหลัง 3-4-2-1 แหละปรับให้เบลลาม่าไปยืนหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็แนวรุกก็คือยามาเลนโกกับ ปาโบโฟนาวนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้แบบ เกมรุกเวลาสวนกลับมาเชลซีเนี่ย ดูไม่อันตราย แต่ว่า เวลาเล่นเกมรับคือรับเป็นแผงเลยเหมือนตอนที่เชลซีเคยรับมือกับบาร์เซโลนา หรือเคยเล่นบอลยุคสมัย โชเซ่มูรินโญ่ที่เคยโดนแซวอะว่า รถบัสหรืออะไรเงี้ยตั้งรับแบบรถบัส2ชั้นแหละ <laughs> ประมาณนั้นแหละของสำหรับเวสต์แฮมอ่ะ เล่นประมาณนี้เลยครับคือเชลซีนอกกรอบไม่ค่อยมีอะไรนะคือเห็นไหมครับบางทีเตียโกซิวาชาโลบาและอัสปิเกต้า ดันขึ้นมาสูงจนครึ่งสนามแหละอยู่ในแดนเวสต์แฮมเลย แต่ว่าเชลซีก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่า เวสต์แฮมยืนกองกันอยู่หน้ากรอบเขตโทษกับกรอบ นอกในกรอบ18หลาแล้วก็นอกกรอบ18หลายืนกันแน่นไปหมดเลยนะครับโยนยังไงก็ ติดบล็อก ยิงยังไงก็ติดเซฟ อะไรประมาณเนี้ยบางทีเชลซีจะส่งทะลุช่องก็ติดเนี้ยไม่ผ่านอะไรเงี้ยก็ เลยครึ่งแรกจบไปแบบจืดๆอ่ะ 0-0 คอครึ่งหลังเนี่ยไม่ คิดว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันจะมีประตูก็น่าจะมีประตูเดียวอะไรประมาณนี้นะที่แบบคิดในช่วงระหว่างพักครึ่งอ่ะครึ่งแรกอ่ะแบบจบครึ่งแรกไปอ่ะ ระหว่างครึ่งเนี่ยก็คือคิดว่าแบบเฮ้ยสงสัยน่าจะแบบ จบประมาณสัก ในเกมไม่มีลูกเดียวก็จบแล้วอ่ะเกมเนี่ยแต่กลายเป็นว่าครึ่งหลังเนี่ยอย่างที่บอกไปนะในครึ่งแรกเชลซีเล่น tempo ประมาณ2กับ3นะมี4บ้างแค่จังหวะ2จังหวะมาแต่ครึ่งหลังครับ เริ่มเร่งประมาณว่าอ่ะยัง2อยู่นะแบบเวลาขึ้นเกมแนวหลังอ่ะจากเตียโก้ซิวาให้ชาโลบา อัสปิลิกเวต้าอะไรเงี้ยนะครับ แต่เริ่มเร่งนะครับพอลอฟตัสชีกกับ ทางพวกเมสันเมาส์หรือใครฮาวาลงมาล้วงบอลอ่ะเริ่มไปแล้วไปเกียร์3แล้วเริ่มเร็วแล้วอยู่3อยู่ตลอดแล้วนะแล้วกองเต้เนี่ยโอ้โหแบบ คือบางทีโอเคส่งบอลผิดบ้างแบบส่งบอลกะจังหวะผิดอะบางทีส่งแล้วเพื่อนเล่นไม่ถึงแล้วบอลออกข้างเฉย ในครึ่งแรกก็มีใช่ไหมครับครึ่งหลังก็มีแต่ว่า กลายเป็นว่านักเตะที่ขับเคลื่อนในแดนกลางที่แบบ เป็นแรงม้าสำหรับทีมอ่ะก็คือ <laughs> กลายเป็นกองเต้ที่แบบลากคือพาบอลขึ้นไปอ่ะคนอื่นไม่พาเลยครับคือ อย่างที่พูดไปตะเกียที่บอกว่าหลายๆคนน่าจะขำคือมีอยู่ลูกนึงที่เมสันเมาส์กับลอตเตอร์ชีกสื่อสารกันบอกเฮ้ยเมสันเมาส์บอกเฮ้ยลอตเตอร์ชีขึ้นไปสิขึ้นไปขึ้นไปอ้อมหลังหน่อยอะไรประมาณนี้คือ ผู้บรรยายมีแซวนิดนึงอ่ะเนี่ยครับคือคล้ายๆแบบการเล่น manual <laughs> ไม่ใช่แบบ ตามแผนนะตามระบบอ่ะ คืออันนี้ manual แบบถ้าใครเล่นเกมบอลมันจะมี option หนึ่งที่กด ไม่แน่ใจว่าแอนาล็อกตัวไหนนะแบบ L1 อะไรที่แบบมันจะขึ้นตรงข้างบนรายชื่อนักเตะเราอ่ะเวลาเราปรับเปลี่ยนแผนนะถ้าใครเล่นฟีฟ่าออนไลน์น่าจะใครได้เห็นนะที่แบบ ปรับการเล่นอ่ะจากตอนแรก balance ก็เป็น defensive เป็น attacking อะไรประมาณเนี้ยถ้า defensive ก็จะแบบปรับโหมดให้ทีมเล่นเกมรับส่วน balance ก็คือทั้งรับทั้งรุก แบบพอๆกันส่วน attacking อ่ะคือให้ทีมเล่นเกมรุกเต็มตัวประมาณเนี้ยคือปรับระหว่างเกมอันนี้เหมือนกันคือแบบเหมือนกับ manual บอกเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปให้ขยับตัว จอร์จินโญ่จะเป็นบ่อยคือ วันนี้พลาดจุดโทษใช่ไหมก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรเขาแล้วครับก็ให้เห็นตามผลงานในสนามนะว่าเป็นยังไงคือความมั่นใจอะไรเงี้ยเริ่มมันหดหายไปเยอะสำหรับจอร์จินโญ่แล้วก็ เป็นจังหวะที่พูดใจตะเกียคือบอกว่าจอร์จินโญ่จะชอบให้เพื่อนขยับสิชี้ไปให้มึงไปอยู่ตรงนู้น นะครับเหมือนเล่นมาเหมือนเพื่อนไม่รู้เลยว่ากูจะไปวิ่งอยู่ตรงไหนอยู่ที่จุดไหนให้เพื่อนส่งบอลได้ เป็นอย่างนี้เลยครับคือทุกครั้งอ่ะนะครับก็เลย กลายเป็นว่า เกมมันเลยขับเคลื่อน ช้าๆไปเรื่อยๆเอื่อยๆ2บ้าง3 3 4เนี่ยคือจะช่วงแบบตอนที่กองเต้ลากบอลขึ้นไปเอง ประมาณนี้นะหลับแบบลากขึ้นไปเองนะครับ ส่วนไอ้ที่มันเป็นประเด็นก็คือช่วงที่เชลซีเปลี่ยนตัวครับเหลือ15นาทีสุดท้ายก็ คือแดนหน้า3คนเนี่ยเริ่มจะไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนตัวนะเอาซีเยต พูลิซิกแล้วก็ลูคาคูลงมานะครับก็ซีเยตแทนลอตตัสชีครับก็มายืมน่าจะเป็นพูลิซิกมายืนนะมายืนแทนตรงลอตตัสชีที่วิงแบ็คขวาส่วนฮาคิมซีเยตเนี่ยลงมาแทนคายฮาวเวสแล้วก็ลูคาคูแทนติโมลูคาคูแทนน่าจะแทนคายฮาวเวสแล้วก็พูลิซิกแทนแวนเนอร์นะครับ นั่นแหละหลังจากนั้นเนี่ยเกมมันเริ่มแบบ ความต้องการที่ผมอยากได้เห็นก็คือ เลี้ยงไปกับบอลอ่ะแบบตัวเลี้ยงกินตัวดีๆสักคนหนึ่งอ่ะ มันจะได้เปิดพื้นที่ให้เพื่อนอ่ะซีเยตกับพูลิสิกลงมาอ่ะเกมอย่างเงี้ยเหมาะกับเขา นะครับแบบ ลงมาแล้ว คือเห็นเวสต์แฮมเนี่ย เขาเล่นรับลึกใช่ไหมครับเล่นยืนเป็นพื้นที่เป็นโซนไปแต่ถ้าเลี้ยงมีตัวกินมีนักเตะที่มันเลี้ยงกินตัวได้มันสามารถดึงตัวประกบ2คนแล้วให้เพื่อนอีกฝั่งว่างอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงจังหวะ เป็นเตียโก้ซิวาหม่งหนุนไปนะครับผมก่อนหน้านั้นเตียโก้ซิวามีลากขึ้นมาจากแดนตัวเองนะแล้วก็ยิงแล้วก็แบบติดแวนเนอร์แล้วก็ออกหลังไปคือแบบเป็นล้ำหน้าของแวนเนอร์ไปก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกสำหรับแวนเนอร์ ก็มาถึงนาที 86 นะเป็นจังหวะที่เตียโก้ซิวาหม่งหนุนขึ้นไปแล้วก็ ลูคาคูเนี่ยเบียดชนะเค้กดอสันได้แล้วนะครับผมแล้วก็กำลังจะไปดวลกับฟาเบียนสกี้แต่ว่า กลายเป็นว่าเค้กดอสันไปดึงแขนพอดีเลยครับดึงแขนแล้วก็ล้มในกรอบเขตโทษนะครับผู้ตัดสินเป่าจุดโทษแล้วให้ใบเหลืองตอนแรกก่อนนะให้ใบเหลืองไปนะครับและหลังจากนั้นก็ ทางห้อง VAR แจ้งมานะครับผมว่าอาจจะเป็นใบแดงก็ได้นะเพราะว่าเป็น professional foul แบบเป็นตัวสุดท้าย ก็เลย ทาง ผู้ตัดสินเนี่ย นะครับเดิน ไปดูที่ จอ VAR นะครับที่อยู่ข้างสนามเนี่ยนะครับ แล้วก็เช็คแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็สุดท้ายดู จนครบถ้วนก็ ยกเลิกนะครับยกเลิกใบเหลืองที่ให้เค้กดอสันไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นใบแดงไล่ออกไปนะครับผมก็ ทำให้เวสต์แฮมเหลือ10คนนะครับผมเหลือ ช่วงท้ายเกมแล้วเหลือประมาณ 5-6 นาทีสุดท้ายนะครับผมแล้วก็ คนที่สังหาร นะครับก็ตามโน้ตไว้เพราะว่าคนที่เป็นมือหนึ่งในการยิงจุดโทษก็คือจอร์จินโญ่นะครับ ก็รับหน้าที่สังหารนะครับผมก็ <laughs> คือยิง ไม่เข้าไม่ว่านะแต่ว่าคือไม่เคยเห็นจอร์จินโญ่ยิงแบบเนี้ย ยิงแล้วแบบไม่มุมเลยอ่ะไม่ไปทางไหนทางนึงคือยิงเหมือนเกือบกลางประตูเลยนะแต่แบบ เอียงๆไปทางซ้ายมือตัวเองนิดเดียวแต่ แล้ว ผมว่าฟาเบียนสกี้อ่ะน่าจะรู้ครับว่าทางจอร์จินโญ่เนี่ย เวลายิงจุดโทษเขายิงยังไงนะครับคือเขาจะทำเป็นกระโดดแล้วก็ให้ผู้รักษาประตูเนี่ยวิ่งพุ่งไปทางใดทางหนึ่งแล้วก็ให้แล้วตัวเองจะยิงไปอีกทางหนึ่งทางที่ ผู้รักษาประตูล้มไปอ่ะสมมุติล้มทางซ้ายจอร์จินโญ่ก็ยิงไปทางขวาประมาณเนี้ยแต่ฟาเบียนสกี้คือสมาธิเขาอ่ะ ตอนที่จอร์จินโญ่กระโดดแล้วจะยิงอ่ะ เขาไม่ล้มเลยครับเขามองบอล แล้วจอร์จินโญ่ยิงปุ๊บแล้วเขาก็พุ่งไปเลยก็ เซฟได้นะครับ พอยิงพลาดลูกนั้นเนี่ยเอาแล้ว คือถ้าเสมอนะวันนี้ถ้าเสมอ ผมว่าคอนเทนต์แน่ครับจอร์จินโญ่คง เอาเป็นว่าแฟนบอลกลุ่มหนึ่งผมพูดเลยนะแฟนบอลกลุ่มใหญ่ด้วยแล้วกันนะแฟนบอลกลุ่มใหญ่ที่ เขาบอกว่าเนี่ยจอร์จินโญ่เขาเป็น MVP บอลยูโร นะครับแล้วก็พาทีมเป็นแชมป์ UCL นะ ทำอะไรต่างๆเนี่ยตำแหน่งของเขาเนี่ยเล่นยากนะเวลาคุมเกมอ่ะเวลาคุมจังหวะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไร regista นะครับใช้คำศัพท์ฟุตบอลที่แบบสวยหรูมาก regista นะครับคนคุมจังหวะเกมว่าเกมเวลาเนี้ยทีมควรจะเล่นเร็ว เวลานี้ทีมควรจะเล่นช้าประมาณนี้เล่นยากมาก แต่ผมไม่เห็นเขาทำอะไรเลยคือนอกจาก เมื่อส่งมาปุ๊บเฮ้ยมึงขึ้นดิแล้วเขาก็ส่งไปแค่นั้น แล้วก็มีจังหวะเปิดทะลุช่องคือนานๆจะมีสักทีหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่ว่าโอ้โหทุกเกม โอ้โหจังหวะนี้ครับจอร์จินโญ่ตักบอลข้ามกองหลังแล้วส่งให้ลูกาคูอย่างไม่เนี่ยจังหวะแบบเนี้ยไม่มีให้เห็นครับมันนับมือได้เลยว่านับนิ้วเลยว่ากี่ครั้ง มีจังหวะเดียวที่เข้าเป้าคือเกมกับนิวคาสเซิลที่เปิดให้กับทางคายฮาวเวิร์ดหลุดไปยิงอ่ะ แล้วทำไม คือเป็น regista จริงแต่แบบทำไมคุณไม่เคยฝึกบอลอย่างนี้บ้างแบบเปิดบอลให้มัน killer pass มากอ่ะ นะครับยืนตัวต่ำสุดมันมีเวลามันมีพื้นที่ให้คุณได้เล็งเปิดบอลและเพื่อน ผมสงสารแวร์เนอร์จังหวะแบบ เวลาเขา speed กำลังออกตัวนึกว่าเพื่อนจะเปิดแต่กลายว่าเพื่อนส่งหลังวิ่งไปเสียเปล่าเขาก็วิ่งกลับมาตำแหน่งเดิมเพราะว่าตอนแรกอยู่ริมเส้นแล้วก็วิ่งตัดเข้าในเพื่อแบบคิดว่าเพื่อนเปิดมาให้เขาเล่นได้อะไรแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายเพื่อนก็ไม่เปิดวิ่งวิ่งไปแล้วก็เหมือนเบรกอ่ะเบรกเพื่อนมันก็ต้องตีรถกลับนะครับ เป็นประมาณนี้จริงๆผมก็เลยอยากจะรู้ว่าคนที่เขา เอาเป็นว่ามันจะมีกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มหนึ่งที่ให้กำลังใจแวร์เนอร์กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ แวร์เนอร์ไหน คือกูซื้อมึงมาเพื่อเล่นกองหน้า ไม่ใช่ว่าซื้อมาเพื่อวิ่งหาให้วิ่งฉีกตำแหน่งให้เพื่อนมีพื้นที่เล่นวิ่งคล้ายๆวิ่งดึงตัวประกบเขาเรียกอย่างนี้นะวิ่งดึงตัวประกบ ใช่ไหมครับ แต่กับอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าเนี่ยจอร์จินโญ่เขาเล่นตรงตำแหน่งเนี่ยมันยากขนาดไหนคุมเกมจังหวะอะไรแบบนี้มันยาก นะครับไม่มีใครจะเล่นได้ง่ายๆผมบอกตามตรงนะครับ อีริกเซนยังดีกว่าเลยถ้าแบบสมมุตินะฉันแยกสลับตัวกันได้ผมเอาคริสเตียนอีริกเซนของเบรนท์ฟอร์ดมาเล่นยังจะดีกว่า คืออย่างน้อยมันมีตัวเปิดบอลอ่ะลูก้าโมดริชอายุมากกว่าจอร์จินโญ่ผมยังเอาเลยอ่ะถ้าสมมุติเซ็นอ่ะแล้วแลกตัวกันอ่ะ ผมยังเอาเลย นะครับ ก็เลยแบบ โอ้โหถ้าวันเนี้ยนะ คือผมพูดกับตัวเองนะถ้าเสมอนะครับผมจะไม่พูดผมจะไม่ว่าจอร์จินโญ่สักคำ ไม่ว่าเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เขาเล่นมีประโยชน์กับทีมแล้วไม่มีประโยชน์กับทีมคุณดูในสนามเอาแค่นั้นพอ ประโยชน์อ่ะ มันมากกว่าเสียประโยชน์หรือเปล่าแค่เนี้ย ไอ้ที่มันเล่นยากเล่นอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่ต้องมาอ้างตรงนั้นครับ ถ้ามันเล่นดีมันก็ต้องเล่นแบบเล่นดีแบบโควาซิชอ่ะแต่มันเลี้ยงไม่ได้ใช่ไหมแล้วยืนตัวต่ำสุดแล้วแผนทูเคิลไม่ใช่ 4-3-3 นะครับ 3-4-1-2 3-4 3-4-2-1 ก็บ้างอะไรเงี้ย 3-4-1-2 กองกลางคุณยืนคู่กันนะครับ มันต้องช่วยกันอ่ะ แต่คุณยืนหลังสุด เพื่อนข้างหน้าไม่ได้มี2คนนะครับข้างหน้าคุณอ่ะ มันมีกองเต้คนเดียวแล้วดูกองเต้เนี่ย คอยขับเคลื่อนให้บอลไปข้างหน้า แต่กับจอร์จินโญ่เนี่ยคือหลายๆคนก็จะคาดหวังประมาณว่าแบบ คุณต้องเปิดไปข้างหน้านะอะไรเงี้ยเปิดบอลไปข้างหน้าให้เพื่อนคือคุณนับดิคุณนับมันมีกี่ครั้งต่อเกมอ่ะ คุณนับให้ดูหน่อยสิ เอามาเลยใส่รูปมาแล้วก็สรุปมาให้ผมดูหน่อย ว่ามีกี่ครั้ง แล้วแฟนใน Twitter บางคนนะเขาบอกว่า ทำไมคุณไป คล้ายๆลด ให้คุณค่ากับจอร์จินโญ่น้อยมากเพราะว่าเมื่อกางสถิติดู เขามีจังหวะในการแม่นยำในการส่งบอลได้แม่นมาก ดีกว่ากองเต้ มันก็แหงอยู่แล้วสิว่าคุณเล่นตำแหน่งอะไรอ่ะ ก็แปะคืนหลังแปะไปแบบส่งบอลเบสิกธรรมดาไงมันก็เลยแม่นสิครับ เอากองเต้ไปยืนมั่งปะล่ะ ให้กองเต้ส่งตัวใกล้ๆอย่างส่งคืนหลังเมนดี้อย่างเงี้ยส่งคืนหลังให้เตียโกซิวาส่งคืนให้ชาโลบาส่งคืนให้อัสมิเลต้ามันก็แม่นกันหมด ขนาดคุณเองถ้าเล่นฟุตบอลเป็นนะถ้าแบบส่งบอลกับพื้นเป็นอ่ะคุณยังเล่นกันเป็นเลย มันไม่ต้องขยับตัวไงครับ ยืนเป็นเสาให้เพื่อนส่งไปแล้วก็ชิ่ง แบบเตะอัดเสาแล้วชิ่งบอลกลับมา แค่นี้ ไม่ใช่ว่าเกมไหนเขาเล่นไม่ดีนะเกมไหนที่จอร์จินโญ่เล่นดีก็คือเกมที่ไม่โดนคู่แข่งไล่กดดัน สามารถจับบอลหนึ่งจังหวะแล้ว เขาสามารถคิดต่อได้1 2 3แต่ถ้าเกมไหนเขา เจอคู่แข่งไล่บีบ ได้ไม่ออกครับ นอกจากโชคดีก็คือได้ฟาวล์ โดนกระแทกจากข้างหลังแล้วล้มไป แต่ถ้าโดนลุมแย่งไม่ฟาวล์ เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นครับมันจะเป็นการดวลกันระหว่างกองหลังเลยครับกับเกมรุกของคู่แข่ง เพื่อนลงไม่ทัน วันนี้ถ้าเวสต์แฮมเขาเน้นๆนะครับและเล่นเกมสวนกลับได้อย่างแม่นยำ ไม่รอดครับผมบอกเลย หลังเชลซีลอยสูงมาก แต่ยังดีที่ว่าแบบเวสต์แฮมเขาไม่ได้ส่งอันตรายอย่างอันโตนิโอลงมานะครับจาร์ลอตโบเว่นลงมาก็แค่แบบ ก็ ช่วงแทนยานเบนโก้นะนาที73ใช่ไหมครับ แต่แล้วพอผ่านพ้นไปนะครับผมจังหวะพลาดจุดโทษนะครับ ก็มาได้ประตูจนได้นะครับนาที90นะครับจากจังหวะที่เชลซีขึ้นเกมมานะครับผมขึ้นทางซ้ายนะครับผมคือ โต้กลับอะประมาณว่าแบบตัดบอลได้แล้วก็โต้ขึ้นมานะครับผมเมสันเมาส์เปิดให้ มาร์กอสอลองโซนะครับขึ้นมาแล้วก็อลองโซตบเข้ามาตรงกลางนะครับเวสต์แฮมคือบอลทะแยงหักเข้าในเนี่ยอันตรายที่สุดอยู่แล้วครับกับบอลเปิดไปข้างหน้าบอลเปิดไปข้างหน้าเนี่ยกองหลังเขาจะดันลายแล้วก็สกัดได้แต่ถ้าเปิดย้อนหลังเนี่ยคือลายกองหลังของคู่แข่งจะดันขึ้นไปสูงแล้วมันหักมันกลับตัวมาไม่ทัน มันก็เลยทำให้ทีมเกมรุกอะถ้ายืนอยู่ตรงตำแหน่งประมาณจุดโทษก็ยิงได้ก็กลายเป็นคริสเตียนพูลิซิกเข้าฮอสยิงด้วยซ้ายเข้าเสาไกลเข้าไป1-0นะครับเวลาดีด้วยนะครับผมก็ใกล้จะจบเกมแล้วคือเวสต์แฮมก็ คล้ายๆแบบโอ้โหเลยโอ้โนไม่นะอะไรประมาณเนี้ยแบบ แทบจะลงไปทรุดกับพื้นอ่ะนะครับผมหลังจากตั้งรับมาแล้วก็จุดโทษก็เซฟได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเสียดายนะครับผมก็ กลายเป็นเชลซีขึ้นนำไปครับ1-0นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เชลซีก็ติดชึ่งบ้างไล่บีบบ้างนะครับผมเวสต์แฮมก็ช้าไม่ได้ก็พยายามจะเอาประตูคืนแต่ว่า ก็ไม่มีจังหวะที่ได้ลุ้นนะครับมีเชลซีก็ได้ลุ้นบ้างอ่ะซีเอ็ดยิงออกหลุดกรอบแล้วก็ เวสต์แฮมพยายามจะบุกขึ้นมาแต่บุกมาก็เชลซีก็โหม่งสกัดกันได้ช่วยเล่นเกมรับได้นะครับผมก็จบเกมไปครับเชลซีชนะไป1-0นะครับคือทดเวลา4นะแต่ว่าก็ด้วยจังหวะที่ยิงประตูก็เลยเหมือนบวกไปอีก1นาทีนะครับผมก็จบเกมไปครับเชลซีเฉือนเวสต์แฮมไปอย่างทุลักทุเลนะครับผม1-0นะครับผมโอเค ก็ดูรายชื่อนะที่ทูเคิลส่งมานะผมตอนแรกเนี่ยตอนประกาศมาในรายชื่อของ เชลซีที่เป็น Official นะครับถึงที่ประกาศในเว็บไซต์ของ แต่ ทั้ง Twitter อะไรเงี้ย ประกาศมาตอนแรกครับเมนดี้นะครับแนวรับเนี่ยคริสเตนเซนซิลวาอัสวิเกต้านะแต่ว่าคริสเตนเซนเหมือนกับว่าเหมือนกับทางผู้บรรยายเขาบอกว่า เหมือนมีอาการบาดเจ็บ หรือว่าสุกปวดท้องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมตามดูอีกทีนึง นะครับผมใครๆน่าจะได้เห็นนะแบบเพจต่างๆน่าจะเอาลงนะครับ ก็เลยกลายเป็นชาโลบาลงมาแทนนะผมชาโลบาซิวาอัสปิเกต้าครับวิงแบ็คขวาวันนี้ใช้ลอฟตัชชีนะวันนี้ลิสเจมก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บมั้งนะครับผมนะแล้วก็วิงแบ็คซาลองโซ่ตรงกลางครับจอร์จินโญ่กองเต้นะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเมสันเมาส์หน้าคู่ก็คือติโมแวร์เนอร์กับคายฮาวเวสนะ สำรองวันนี้ก็ใช้เต็มโควต้าแล้วอยู่แล้วครับ3คนนะครับผมว่า คือพอเล่นมาจนถึงนาที75เนี่ย3แนวรุกทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับก็เลยเปลี่ยนเอาแวร์เนอร์กับคาเวสออกนะครับ ส่งลูคาคูกับทางพูลิสิกลงมาแล้วก็เอาลอฟตัสชีกออกส่งฮาคิมซีเยตลงมาเล่นนะครับ ผมว่า มันสลับกันได้อะแบบบางทีพูลิสิกก็ยืนข้างในหุบเข้าในอาจจะเล่นเป็นตรงตำแหน่งแวร์เนอร์ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ลูคาคูก็ยืนค้ำไปอะไรประมาณเนี้ยนะครับ นะ ก็ประมาณนี้ครับสลับ รายชื่อ11ผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองที่ส่งมาวันนี้นะครับ สถิติดูครับ คือก่อนที่จะได้ประตู 1-0 นะ ผู้บรรยายโอ้โหอะไรแบบโอ้โหจังหวะคือเชลซีครับโอกาสยิง21ครั้งเข้ากรอบแค่3เองครับโอ้โหแบบ ก็คิดในใจเนี่ยก็ประมาณนั้นแหละครับ ยิงติดบล็อกทั้งนั้นเลยนะครับยิงออกบ้างยิงติดบล็อกซะส่วนใหญ่ประมาณนี้ครับก็ สถิติครับที่ออกมาก็คือเชลซีก็ครองบอลตามจริงอ่ะตอนแรกเนี่ย 70% ด้วยนะแต่ก็โดยครึ่งหลังบางทีเวสต์แฮม ตอนที่เชลซี กับเวสต์แฮมยัง 0-0 แล้วเชลซียิงจุดโทษไม่เข้าเนี่ยคือเวสต์แฮมไปเล่นติดชึ่งบ้างครับเล่นช้าไปดึงเกมให้ช้าลงแล้วก็ ไปเล่นตรงริมเส้นไปเล่นริมมุมธงบ้างอะไรประมาณนี้ครับอย่างจอร์โบเว่นอ่ะไปเล่นตรงริมเส้นตรงนั้นนะครับผมเล่นตรง มุมเส้น ลูกเตะมุมอ่ะนะครับผม ก็เลยกลายเป็นครองบอลเป็น 66.6% นะครับเวสต์แฮม 33.4 นะครับโอกาสยิงดู 26 ครั้งเข้ากรอบ 5 นะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ก็เอาเป็นว่าเหมือนเป็นเรื่องปกติสำหรับเชลซีแล้วกันนะที่โอกาสยิงเยอะมากแต่ว่ายิงเข้ากรอบน้อยเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะครับ สัมผัสบอลไป 870 ครั้งนะผ่านบอลไป 684 ครั้งนะครับเตะมุมก็โอ้โห3ครั้งเองนะวันเนี้ยนะครับเกมเนี้ย ถือว่าน้อยนะเตะมุมไป3ครั้งเองนะครับ แล้วก็เชลซีใบเหลืองรู้สึกจะเป็นมาร์กอสอลองโซนะครับที่ไป กระโดดค้ำคือใช้มืออาจจะมีสองบ้านเล็กน้อยนะใส่ซูเซกนะครับผมก็โดนใบเหลืองไปนะวันนี้ ฟาวเชลซี11ครั้งเลยนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสถิติหลังเกมนะผมก็ทุลักทุเลเหลือเกินนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผมทุกเชลซี จะเป็นทีมมักที่จะเป็นทีมแบบอย่างเงี้ยครับก็คือ เล่นแต่ละเกมเนี่ยมันทุลักทุเลยุ่งยากยากไปหมดเหมือนแบบ เหมือนคุณเล่นรอบชิงอ่ะ แบบ เล่นบอลทัวร์นาเมนต์อ่ะประมาณนี้แบบ แต่ละเกมมันยากยิงประตูก็ยากนะครับทำเกมทำอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็จังหวะก็ไม่เป็นใจอย่างเงี้ยนะผมจังหวะ2อะไรเก็บก็ไม่ค่อยได้นะครับผมก็ เอาครับแต่โอเคตามนี้นะครับผมสำหรับเกมนี้ได้3คะแนนมาก็อย่างน้อยทิ้งช่องว่างระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลไปเป็น5คะแนนนะครับแล้วก็แข่งน้อยกว่านัดหนึ่งด้วยนะครับผมแล้วก็สเปอร์เมื่อวานเขาเสมอนะเราก็เลยฉีกเป็น7มั้งนะครับผมนะน่าจะ7แต้มนะครับผมแล้วก็แข่งน้อยกว่า1นัดด้วยครับนะครับผมนะสำหรับเชลซีก็โอเคครับสัปดาห์หน้าช่วงกลางสัปดาห์เราไม่มีครับเพราะว่าเราตกรอบ UCL ไปแล้วนะก็ ถือว่า เป็นช่วงที่ สำคัญแล้วกันเป็นช่วงที่ก่อนจะไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับไปเยือนแมนยูอ่ะ พักไปเลยครับไป ผมว่าทูเคิลน่าจะปล่อยวันพักให้กับนักเตะเชลซีแน่ครับไม่วัน2วันก็ประมาณนี้นะวันหนึ่ง2วันประมาณนี้แน่นะครับผมปล่อยไปพักเลยนะผมไป ฟื้นฟูร่างกายสภาพจิตใจอะไรมันดีแล้วก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ก่อนจะบุกไปเยือนแมนยูนะ ไม่ใช่ง่ายอยู่แล้วครับเพราะแมนยูเพิ่งแพ้อาร์เซนอลมาด้วยนะครับผมก็โอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับช่วง AfterTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่วง AfterTheMatch ในเกมเชลซีเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไป1-0ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ